สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Lalitwadee ตันเจริญ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งหนึ่งสามห้าหนึ่งศูนย์สามห้า วันนี้จะมานำเสนอผู้นำการเกษตรที่ชื่นชอบค่ะ นายจำนงค์ บุญเลิศ เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงปลานิล มีแนวคิดการปรับเปลี่ยนการประกอบอาชีพ จากการเลี้ยงหมู มาเพาะเลี้ยงปลา เนื่องจากเห็นว่าการเลี้ยงหมูมีต้นทุนสูง และส่งกลิ่น ทำให้เกิดมลภาวะ จึงหันมาทำการเพาะเลี้ยงปลานิล และเลี้ยงปลานิลเป็นอาชีพหลัก นายจำนงค์ บุญเลิศ เริ่มทำฟาร์มเกษตรตั้งแต่ปี พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เริ่มต้นจากการทำบ่อเลี้ยงปลาขนาดเล็ก และเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้รู้ในท้องถิ่น อ่านจากในตำรา เข้ารับการฝึกอบรมจากส่วนราชการ และสถาบันการศึกษา ค้นคว้าหาข้อมูลมาพัฒนาอาชีพของตนอย่างสม่ำเสมอ ลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง จนเกิดเป็นองค์ความรู้ที่แม้แต่นักวิชาการการเกษตรเองก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ และสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนาน นำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรู้ความสามารถและจุดเด่นของนายจำนงค์ บุญเลิศ คือสามารถแปลงเพศปลานิลจากตัวเมียให้เป็นตัวผู้ โดยใช้ฮอร์โมน และปลานิลที่แปลงเพศแล้วยังสามารถขยายพันธุ์ได้อีกต่อไป นอกจากนี้ยังคิดค้นเทคนิคในการเพาะพันธุ์ปลานิลที่ดีมีคุณภาพ จนเกิดความเชี่ยวชาญ ขยายการดำเนินกิจกรรมการเพาะเลี้ยงปลานิลและกิจกรรมอื่นๆในพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่ ใช้แรงงานจากชาวบ้านในพื้นที่ สามารถเพาะพันธุ์ลูกปลานิลได้ปีละประมาณ สามสิบหก ล้านตัว ส่งขายทั้งในและต่างประเทศ ได้เฉลี่ยเดือนละ สาม ล้านตัว ผลิตปลานิลตัวใหญ่จำหน่ายได้มากถึงปีละ ห้าสิบ ตัน และดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรอื่นๆ เพื่อการบริโภคสำหรับครอบครัวตนเอง และลูกจ้างในไร่นา เช่น ทำนาปลูกพืชผักต่างๆ ทำสวนป่า เพาะเลี้ยงปลาหมอไทย ปลาไหล ปลาคาร์ฟ กุ้งก้ามกราม กุ้งก้ามแดง กบ ตะพาบน้ำ เป็นต้นค่ะ นายจำนงค์ บุญเลิศ ได้อุทิศกำลังแรงกาย และกำลังความรู้ความสามารถของตน สร้างสรรค์ประโยชน์ให้เกิดแก่สังคมและแวดวงวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านเทคโนโลยีการประมงมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่การเป็นวิทยากรให้กับกรมประมง และสถาบันการศึกษาต่างๆในการฝึกอบรมให้ความรู้ ด้านการเพาะเลี้ยงปลานิลแปลงเพศ และการเลี้ยงกบให้แก่เกษตรกร นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนประชาชนผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นายจำนงค์ บุญเลิศ ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่อุทิศตนเพื่อประโยชน์ทางด้านวิชาการของมหาวิทยาลัย ด้วยการเป็นวิทยากรให้แก่บุคลากร และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังสนับสนุนการศึกษาการเรียนรู้ของนักศึกษาในส่วนของภาคปฏิบัติ โดยการสนับสนุนพันธุ์ปลานิลให้แก่มหาวิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับการเรียนการสอน อีกทั้งยังอนุเคราะห์สถานที่ให้นักศึกษาได้ฝึกภาคปฏิบัติ และฝึกงานเพื่อสั่งสมประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ อันส่งผลให้บัณฑิตด้านเทคโนโลยีการประมงที่สำเร็จการศึกษา เป็นผู้มีความรู้จริง ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นอกจากนี้นายจำนงค์ บุญเลิศ ยังได้รับรางวัลและเกียรติประวัติมากมาย อันเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับในความรู้ความสามารถด้านการประกอบอาชีพ ด้านการเกษตร เช่น รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพเลี้ยงสัตว์ และรางวัลผู้นำอาชีพก้าวหน้า จังหวัดเชียงราย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยที่นายจำนงค์ บุญเลิศ เป็นเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ในงานวิชาชีพด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์ จนเป็นผู้มีผลงาน และชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ตลอดจนเป็นผู้เสียสละอุทิศกำลังแรงกาย กำลังความรู้ความสามารถ ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม และสถาบันการศึกษาต่างๆ รวมถึงมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จึงนับเป็นบุคคลผู้มีเกียรติประวัติ และคุณสมบัติเหมาะสมอย่างยิ่ง สมควรได้รับพระราชทาน ปริญญาวิทยาศาสตรมหาบัณฑิต กิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมง เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไปค่ะ